ไปจะได้อ่าน พุทธวจนะอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นนะ หัวข้อว่า สุขที่สัตว์โลกควรกลัวและไม่ควรกลัว ก็ข้อนั้นอันเรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักการวินิจฉัย คือตัดสินใจ ในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายใน ข้อนั้น เรากล่าวเพราะเหตุอาศัยเหตุผลอะไรเล่าภิกษุทั้งหลาย กามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย แต่ละอย่างล้วนเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้ สุขโสมนัสนั้นเราเรียกว่ากามสุข อันเป็นสุขของปุถุชนเป็นสุขทางเมถุน ไม่ใช่สุขอันประเสริฐ เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพไม่ควรเจริญไม่ควรทำให้มาก ควรกลัว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงซึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสุขอาศัยเนกขัมมะ เป็นสุขเกิดแต่ความสงัดเงียบ สุขเกิดแต่ความเข้าไปสงบระงับ สุขเกิดแต่ความรู้พร้อม เรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลควรเสพให้ทั่วถึงควรทำให้เจริญควรทำให้มากไม่ควรกลัว คำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุข เมื่อรู้จักการวินิจฉัยความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นภายในนั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ ความรู้สึกของปุถุชนไขว้กันอยู่เสมอต่อหลักแห่งอริยสัจ ข้าบดีหน้าตาของท่านแสดงว่าท่านกำลังไม่มีจิตไม่มีใจ หน้าตาของท่านผิดปกติไปแล้ว ท่านผู้เจริญ หน้าตาของข้าพเจ้าจะไม่ผิดปกติได้อย่างไรเล่า เพราะว่าบุตรน้อยเป็นที่รักที่พอใจคนเดียวของข้าพเจ้าตายเสียแล้ว เพราะการตายของบุตรน้อยนั้น การงานก็มืดมน ข้าวปลาอาหารก็มืดมน ข้าพเจ้าเอาแต่ไปสู่ที่เผาลูก แล้วคร่ำครวญอยู่ว่า ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน ลูกน้อยคนเดียวอยู่ไหน มันเป็นอย่างนั้นแหละคหบดี มันเป็นอย่างนั้นแหละ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสทั้งหลายนั้น เกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด ท่านผู้เจริญ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสทั้งหลายนั้น เกิดจากของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดได้อย่างไรกัน เพราะว่า ความเพลิดเพลินและโสมนัสต่างหากที่เกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิด ข้าบดีนั้นก็ไม่ยอมรับไม่คัดค้านคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะแล้วหลีกไปเสีย เขาได้เข้าไปหากลุ่มนักเลงสกาที่เล่นสกากันอยู่ในที่ใกล้ๆนั้น เล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็ได้รับคำรับสมอ้างจากพวกนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ถูกแล้วถูกแล้วท่านข้าบดี ความเพลิดเพลินและโสมนัสเกิดแต่ของรัก มีของรักเป็นแดนเกิดอย่างแน่นอน ดังนี้ เขาก็พอใจว่าความคิดของเขาตรงกันกับความคิดของนักเลงสกาทั้งหลาย ดังนี้แล้วก็หลีกไป ในวงเล็บข้อนี้แสดงว่าความคิดของพวกปุถุชนย่อมตรงกันเสมอ แต่ไม่อาจจะลงรอยกันได้กับความจริงที่เป็นอริยสัจ ผู้ติดเหยื่อโลกย่อมฟังเรื่องชอบฟังเรื่องกามไม่ฟังเรื่องสงบ สุนัขตะกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่เห็นด้วยตา เสียงที่ฟังด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกาย แต่ละอย่าง ล้วนเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ สุนัขขตะ เหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่าง สุนัขขตะนี้เป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้ คือ ข้อที่บุรุษบุคคลบางคนในโลกนี้ มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก คือกามคุณห้าอย่าง ถ้อยคำสำหรับสนทนายัง อันพร่ำบ่นถึงเฉพาะต่อกามคุณนั้นๆย่อมตั้งอยู่ได้สำหรับบุรุษบุคคลผู้มีอัจฉาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันอนุโลมต่อกามคุณนั้นๆสิ่งนั้นย่อมคบกับ บุรุษนั้นด้วย บุรุษนั้นย่อมเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้นด้วย ส่วนเมื่อถ้อยคำที่ประกอบด้วยสมาบัติเรื่องไม่หวั่นไหวด้วยกามคุณ ที่ผ่านไปมาอยู่เขาย่อมไม่ฟัง ไม่เงี่ยหูฟังไม่กำหนดจิตเพื่อจะรู้ ถ้อยคำชนิดนั้นก็ไม่คุ้นเคยกับบุรุษนั้น บุรุษนั้นก็ไม่สนใจด้วยคำชนิดนั้น สุนัขขตะเปรียบเหมือนบุรุษผู้มาจาก บ้านหรือนิคมของตนไปนมนาน บุรุษผู้จากบ้านเรือน หรือนิคมของตนไปนมนานครั้นเห็นบุรุษผู้หนึ่ง เพิ่งไปจากบ้านหรือนิคมของตน เขาย่อมถามบุรุษนั้นถึงความเกษมความมีอาหารง่ายความปราศจากโรคของบ้านนั้นนิคมนั้น บุรุษนั้นก็บอกให้ สุนัขขตะเธอจะเข้าใจว่าอย่างไร เขาย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังต่อบุรุษนั้น ย่อมกำหนดจิตเพื่อจะรู้ ย่อมคบบุรุษนั้น ย่อมสนใจด้วยบุรุษนั้นไม่ใช่หรือ เรื่องการฟังอริยสัจเหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลมหาชนชาวพันธุมดีราชธานี จำนวน แปดหมื่นสี่พัน คน ออกจากเมืองเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาควิปัสสีถึงที่ประทับณเขมมิคทายวัน ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่ข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาควิปัสสีได้ตรัส อนุบุพพิกถาแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวคือ ทานกถาศีลกถา สักกถา ทรงประกาศโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในการออกจากกาม ครั้นทรงทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตเหมาะสมอ่อนโยนปราศจากนิวรณ์ ร่าเริงแจ่มใสแล้ว ก็ได้ตรัสธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดงเองกล่าวคือเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธ และเรื่องมรรค เปรียบเสมือนผ้าอันสะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อน ย่อมรับเอาซึ่งน้ำย้อมได้อย่างดีฉันใด ธรรมจักษุ ปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่มหาชน แปดหมื่นสี่พัน เหล่านั้นณที่นั้นณที่นั่งนั้นเองว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ ฉะนั้นเหมือนกัน ชนเหล่านั้นมีธรรมอันเห็นแล้วบรรลุแล้วรู้แจ้งแล้ว อย่างเอาได้ครบถ้วนแล้ว หมดความสงสัย ปราศจากความเคลือบแคลง ถึงความกล้าหาญ ไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสดาตน ได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาควิปัสสีว่า ไพเราะนักพระเจ้าข้าไพเราะนักพระเจ้าข้า เปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่ปิดของที่เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางให้แก่คนหลงทางหรือว่า จุดประทีปไว้ในที่มืดเพื่อว่าคนมีตาจะได้เห็นรูปฉันใดก็ฉันนั้นดังนี้ เมื่อถึงเมื่อวานก็ถึงจุดนี้ เรื่องจิตที่ยังไม่ได้ฟอก ยากนักที่จะเห็นนิโรธสัตว์ ราชกุมารก็สัตว์เหล่านี้มีอะไรเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในอะไร เพลิดเพลินแล้วในอะไร สำหรับสัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีเพลิดเพลินในอะไรนั้น ยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้คือปฏิจจสมุปบาท กล่าวคือความที่สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยแก่สิ่งนี้ สิ่งนี้ อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท และยากนักที่จะเห็นแม้สิ่งนี้คือนิพพานอันเป็นธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นธรรมอันสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หากเราพึงแสดงธรรมแล้วสัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึง ข้อนั้นจักเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เราเป็นความลำบากแก่เรา โอราชกุมารคาถาน่าเศร้าอนัจฉริยาเหล่านี้ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนได้ปรากฏแจ่มแจ้งแก่เราว่า การนี้ไม่ควรประกาศธรรมที่เราบรรลุได้แล้วโดยยาก ธรรมนี้สัตว์ที่ถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้ว ไม่รู้ได้โดยง่ายเลยสัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ อันความมืดหุ้มห่อแล้ว จักไม่เห็นธรรมอันไปทวนกระแส อันเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้งเห็นได้ยากเป็นอนูดังนี้ เรื่องสัตว์ผู้ไม่เป็นไทยต่อความกำหนัดย่อมหลงกาม มาคันธิยะ แม้ในการอันยืดยาวฝ่ายอดีตกามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการอันยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กามทั้งหลาย ก็มีสัมผัสเป็นทุกข์มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการเป็นปัจจุบันในบัดนี้ กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ มาคันธิยะแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนในกามแผดเผาอยู่ มีอินทรีย์คือความเป็นใหญ่แก่ตน อันกามกำจัดเสียหมดแล้ว จึงได้มีความสำคัญอันวิปริตว่า สุขในกามทั้งหลายอันมีสัมผัสเป็นทุกข์นั่นเองดังนี้ ก็เมื่อวานก็ถึงบทที่ การฟังอริยสัจเหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้นนะ คนที่จิตถูกฟอกฟอกให้สะอาดนะจึงจะ เหมาะควรนะแก่การฟังอริยสัจได้ ถ้ายัง เอ่อไม่ได้ถูกฟอกนะ ถูกหนาด้วย กามคุณห้าจิตที่ มีความ พอใจรักใคร่ในกามนะความกำหนัดใน กามสุขนะ ภาษาบ้านเราภาษาพื้นๆก็คือกิเลสหนาตัณหาหยาบนะ เนี่ย พระเจ้าบอกว่ายากที่จะฟังอริยสัจได้ เพราะนั้นพระเจ้าเนี่ยอย่าง พระเจ้านามวิปัสสีก็ เริ่มจากการ ตรัสอนุปุพพิกถาคือคาถา หรือการแสดงธรรมไปโดยลำดับจากพื้นๆเรื่องทานไปเรื่องศีล เรื่องสวรรค์นะ แล้วก็ไป หักมุมเรื่องโทษของกามแล้วก็ ผลนะหรือประโยชน์ของการออกจากกามนะก็คือไปนิพพาน คนทั้งหลายก็เข้าใจ แล้วก็ เข้าใจในหลัก อะไรคือ ปฏิจจสมุปบาทนี่สำคัญ อริยสัจสี่ พอเข้าใจก็บรรลุธรรมได้ จิตที่ไม่ได้ฟอกยากที่จะเห็นนิโรธอริยสัจนะ นี่เหมือนกันถ้ายังไม่ได้ฟอก ยังไม่ได้ เข้าใจ จิตยังหมกมุ่นในกามคุณก็ยากที่จะฟังได้ พระเจ้าเนี่ยตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์มี ความ รู้สึกว่าธรรมของพระองค์นี่ นะ รู้ได้ยากนะ จึงมี เอ่อเรียกว่าคาถาน่าเศร้าอนัจจริยานะ ได้ยินคาถาน่าเศร้าที่ไม่เคยฟังมาก่อนนะได้ปรากฏว่าการนี้คือเวลานี้ไม่ควรประกาศธรรมที่บรรลุแล้วได้โดยยาก หกปีที่พระองค์นะ แสวงหาจนพบแล้วก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณยากมาก นะ ทรงทรมานตนเองทุกอย่างนะทรงหาวิธีการจนพบแล้วก็ ตรัสรู้ได้ก็มาเห็นว่าสัตว์โลกนี้ยากที่จะรู้ธรรมธรรมนี้เป็นธรรมที่ ลึก ธรรมนี้สัตว์ที่ถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้วไม่รู้ได้โดยง่ายเลยพระองค์ว่าอย่างนี้ สัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะอันความมืดหุ้มห่อแล้ว จักไม่เห็นธรรมอันไปทวนกระแสเพราะว่าธรรมของพระเจ้าเนี่ย คือมันทวนกระแสโลกอะ โลกมันจะไหลลงไปตาม กาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แต่พระเจ้าเนี่ย ตรัสให้ทวนกระแสคือ ให้ละจากให้เห็นโทษของกาม และละจากกามแล้วก็จะได้ผล นะของการ เรียกว่าเนกขัมมะนะ การออกจากกาม ก็คือว่าสามารถไปสู่ฝั่ง เป็นการทวนกระแสมันจึงยาก เป็นธรรมอันละเอียดลึกซึ้งเห็นได้ยาก นี่แหละ ถึง พงถึงเปรียบเทียบเหมือนเศษดินปลายเล็บไงคนที่จะ มารู้มาฟังธรรมนี่ยากนะหาได้ยาก เห็นไหมตั้งคนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย มีกี่คนนะที่ชอบที่มีอินทรีย์ที่จะน้อมรับธรรมได้